ส่วนผสมวันนี้ก็จะมีเนื้อมะยงชิดค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่นเล็กน้อย แล้วก็เติมน้ำมะนาวเล็กน้อยค่ะ หรือใครจะเติมแผ่นเจลาตินก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะของเราอะรสเนี้ยมะยงชิดหวานขนาดไหน แล้วก็เพื่อนๆชอบความหวานขนาดไหนนะคะ แต่สำหรับถ้าเกิดเป็นคนที่ดูแลสุขภาพหรือช่วงนี้งดของหวานมากนัก จะเปลี่ยนจากน้ำตาลทรายเป็นสมุนไพรหญ้าหวานก็ได้นะคะ เป็นแบบที่เราต้มเองก็ได้นะ หรือใส่เป็นแบบผงก็ได้นะคะเกลือค่ะ แม่น้องใส่เล็กน้อยนะ น้ำมะนาวค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ แม่น้องอยากจะให้เขามีรสชาติเปรี้ยวจี๊ดๆขึ้นมานิดนึงนะคะ ขอใส่ไปแค่2ช้อนก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสค่ะตอนนี้ครบ 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะ นี่ค่ะ พอดีตอนแม่น้องวางมันไม่เสมอกันนะคะ มันก็เลยเป็นขึ้นๆแบบนี้นิดนึงค่ะ ยังแข็งตัวไม่มากนะ อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่ง วันนี้แม่น้องอาจจะเปิดตู้เย็นเยอะไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาปั่นอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความเนียนนะ เพราะถ้าดูตอนนี้นะคะ มันจะออกเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะคะ แบบนี้นะนี่ค่ะ เนื้อเนียนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทใส่กล่องเหมือนเดิมนะคะจริงๆอยู่ที่คนชอบทานนะคะ ว่าชอบทานเนื้อเนียนขนาดไหนนะคะ แล้วแต่เราค่ะ หรือจะชอบแบบเกล็ดน้ำแข็งก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ แต่แม่น้องอยากให้เนียนกว่านี้อีกนิดนึงนะ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเนียนแล้วนะคะ แต่อยากให้ได้เนียนกว่านี้ค่ะ แบบนี้เลยนะ ซอร์เบท์(ไอศกรีม)มะยงชิดค่ะซอร์เบท์(ไอศกรีม)มะยงชิดพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นไอศครีมที่ไม่มีส่วนผสมของนมนะคะ รับรองอร่อยค่ะ ลองทำรับประทานดูนะคะ วันนี้แม่น้องก็ลาไปกับไอติมมะยงชิดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ความสดชื่นพร้อมกับเนื้อของผลไม้นะคะ แม่น้องแนะนำนะ เราก็จะหั่นเนื้อของมะยงชิดค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่เพิ่มลงไปนะ สำหรับคนที่ชื่นชอบมะยงชิดนะคะ หรือสาวกมะยงชิดนะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งนึงนะ แล้วก็เวลาเราเสิร์ฟเนี่ยเราจะได้ทานเนื้อผลไม้ด้วยค่ะแล้วก็ไอติมนิ่มๆนะคะเนื้อไอศครีมอร่อยๆพร้อมกับเนื้อผลไม้เต็มๆคำค่ะเพิ่มความสดชื่นให้นะคะเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ ซอร์เบต์คือส่วนผสมของการทำไอศครีมคือจะไม่มีนมเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยจะใส่เป็นสมุนไพรหญ้าหวานก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็เพิ่มเนื้อผลไม้ลงไปค่ะ ซอร์เบต์มะยงชิดค่ะหรือไอศครีมมะยงชิดค่ะสูตรไม่ใส่นมค่ะ